โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai roblox วันนี้นะผมเราจะมาแก้แค้นกับ map นี้นะผมนั่นก็คือ
แล้ว
map Speed Tower นั่นเอง ก็คลิปเราจะจบเมื่อตอนที่เราขึ้นไปถึงชั้นบนสุดนั่นเองนะครับมา เริ่ม ถึงแม้จะมีคนก็ตามแต่เราคิดว่าเราน่าจะพอผ่านอยู่นะครับทุกคน เราไปฝึกซ้อมมาเป็นร้อยปีนะครับผม เราน่าจะพอได้อยู่แหละ เฮ้ยบล็อกมันหาย บล็อกหายบล็อกหายใจเย็นบล็อกอย่าเพิ่ง
ขวัญใจ
อะไร
roblox
อะไร เล่นอยู่ Speed tower ชุบ
สวัสดีวันสงกรานต์นะครับทุกคน
โอเค ครับผม
วันนี้ขวัญใจจะอัดคลิปก่อนเอาไปเล่นอะไร
น้ำ
น้ำอะไร
เปล่า
น้ำสงกรานต์
น้ำเปล่า เล่นน้ำเปล่า
คนบ้าเล่นน้ำเปล่า เล่นน้ำวันสงกรานต์
ก็เขาให้เล่นน้ำเปล่า
หรือเราจะไปลอยกระทงวันสงกรานต์เหมือนเพลงที่เมื่อคืนเราฟังกันใจ
ไม่อะ ไปลอยทำไมอ่ะ
อย่าสาดน้ำได้ไหม
จะสาดครับ โอ้ชุบใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วภารกิจของเราก็คือถ้าถึงปั๊บ
น้ำแดงด้วยเหรอมา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราจะใจเย็นๆนี่ทุกคนเราจะใจเย็นๆเราจะไม่รีบร้อน ไปเร็วๆสิอุ๊ยมันมีคนแย่ง มีคนแย่งมีคนแย่งมีคนแย่ง ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไปไป ไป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  ชึบชึบชึบโอเคเขาพอไปไกลอยู่นะเราก็นี่ไงเขาตกแล้วเขาตกแล้ว เรานำอยู่เรานำอยู่ทุกคน
โอ้เจ๊ใจใส่ชุดลายดอกน่ารักเชียวมีให้ป่าปาบ้างวะเนี่ยมา
ไม่มี ป้าไม่ได้ซื้อ
นับใหม่ละลายวันวานมานั่งสงกรานต์มานั่งเล่นเกม
เฮ้ยตก ตก
อ่อน ขวัญใจอ่อนระบอก
อะไร เฮ้ยแย่ง
ใส่ทาขี้หมูยัง
ฮะ ฮะ
หัวทายายัง
โหยัง
ทาด้วยนะ
อือฮะ โอ้ยจะพูดกระซิบทำไมอ่ะ
ไม่บอกว่าทาที่ยาหูด้วยอันไหนยาหูหนูอะ
อยู่ตู้เย็น เอาไปเอาแช่ไว้กิน
ไม่ใช่อันนี้หรอ ไม่ใช่อันนี้หรอ
ไม่ใช่อันนั้นของหมา
ไปทาด้วยนะ
อือฮึ
จริงๆทามันจนหายขาดเลยหายขาดก็ทาไปก่อนจนหมดอ่ะ
อือฮึ
รู้เปล่า
กำลังจริงจังอยู่
เดี๋ยวเป็นขวัญใจrobloxหูแหว่งนะ
เดี๋ยวป้าจะขาแหว่ง
ขาใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครทำอะไรขาปลาได้
ใจก็หูบางขนาดนี้ใครก็ทำได้
ใช่
อืม <coughs> โอ้ยเล่นแบบนี้ โอเคโอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอเค คันคันคันอุ้ยเมื่อกี้คันคอไปเกาแป๊บเดียวเกือบตก รอดอยู่รอดอยู่ เรายังพอได้อยู่นะทุกคนเรายังเซียนอยู่ เชิบเราจะไม่หัวร้อนกระดาษนี้นะครับผม โอเค ชึบก็ตรงนี้หนึ่งตึ๊บสองโอเค ไปต่อตรงนี้นี่แหละ
สนใจ ระเบิด
ตรงนี้แหละคือตรงที่เราตกเราจะไม่ตกอีกที เราจะไม่มีวันตกแน่นอนไม่ผ่าละหนึ่งโอเค สองโอเคไปต่อไปต่อ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเฮ้ยตก ไปทางไหนต่อเอาไปทางไหนทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
สนใจระเบิด อ่อน นะ
ทำไม ผมไม่ยอมผมไม่ยอมง่ายๆ
อย่าลืมนะเดี๋ยวไม่หาย
ไม่ลืมหรอกใจไม่ได้ขี้ลืม ชึบ
เฮ้ยจริงๆซื้อไก่ย่าง5 ดาวไปก็ได้นะเดี๋ยวเผื่อลูกเล่นน้ำแล้วหิวพวกนี้กิน อร่อยด้วย
ชืดโอเค กระโดดกระโดดกระโดดโอเคแล้วก็ตรงนี้ ไปต่อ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  ตรงนี้อ่ะตรงนี้ยากหน่อยกระโดดกระโดดกระโดดว้าว
มันขายถูกกว่าเซเว่นป่ะวะมันขาย 60 บาท
หลายรอบแล้ว ไม่เอาใหม่
เดี๋ยวต้องดูราคาในเซเว่น
ผมบอกแล้วว่าผมไม่ยอม ใจเย็นก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ ชืบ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  ตรงนี้เสร็จปั๊บนะพาทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่ะเรียบร้อยมีคนตกไปหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นไปไม่ได้อ่ะ อย่าเพิ่งกวน เดี๋ยวตก
เนี่ยพออาบน้ำมันขาวไม่อาบน้ำมันดำ
อะไรอ่ะ เมื่อคืนเจ๊ก็อาบน้ำ โหเหมือนป้าเหมือนเสียงป้าเหมือนตด
ไม่จอนั้นเป็นรอยเหมือนโดนใครเช็ดที่จุดเลยนะ
ใจทำเอง
ดื้อขวัญใจดื้อดื้อ
ป้าคิวบ้าบ้าบอบอ
ดื้อ นี่ เล่นเกี่ยวอะไรวะเนี่ยลงวันที่13 เมษา
Speed tower ก็คือ
เฮ้ยถ้ามัน
obby ที่ต้องรีบ
คืออะไรนะ
obby ที่ต้องรีบเล่น
obby คืออะไร
ก็เหมือนพวกกระโดดอ่ะ
อืมอ๋อกระโดดเร็ว
ใช่
ไม่มีแบบสงกรานต์บ้างเหรอต้องมีดิ
ไม่มี มันไม่มีแบบสงกรานต์เลย
เฮ้ย ประเพณีที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักนะ ทำไมชื่ออะไรนะ ไอเกมเนี้ย
Roblox Roblox
Roblox ไม่ทำอ่ะเออ ควรจะมีนะ
Free Fire มีนะ ชึบ เกือบเกือบอุ้ยเกือบลองแล้ว โอเค มา ครับผมอุ้ยแค่ไม่กี่อีกไม่เยอะอีกไม่เยอะ เอาเดียวเดียวระวังหนึ่งสองสามขั้นสี่ห้าหกเจ็ดเรียบร้อย ผ่านแน่ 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 ชุดเออผ่านแน่ ผ่านแน่ เร็วเร็วเร็วเรียบร้อย ผ่านแล้ว กว่าจะผ่านโหหัวร้อนเป็นร้อยล้านรอบ โอเคครับ ทุกคนครั้งนี้เราแก้มือชนะได้แล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ขวัญใจrobloxกันด้วยครับผม บ๊ายบายครับ